สวัสดีครับตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับอยู่ที่ทำงานนะเพิ่งอัดสปอตเสร็จได้2สปอตนะสปอตเปิดสาขาใหม่แล้วก็สปอตที่จะจัดรายการในช่วง ลดจุใจรับตรุษจีนลดรับตรุษจีน ในปีนี้นะครับในเดือนนี้แหละเดือนตรุษจีนนี่แหละ ก็อัดเสร็จยังไม่ได้ลงเพลงนะครับเดี๋ยวจะไปลงเพลงอีกแล้วก็เหลือสปอตอีก 3-4 สปอตนะครับก็เลยมาผ่อนคลายกันตรงนี้ก่อนกับเสื้อตรุษจีนกันแบบนี้นะฮะวันนี้สีแดงตรุษจีนกันโอ้โหนะคุณผู้ชมเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ก็อยากโชว์เสื้อแค่นั้นเลยคือว่าตรุษจีนทั้งทีก็จะโชว์เสื้อนะครับกำลังจะเดินไปหาพี่บิ๊กอยู่ว่าเอ๊ะพี่บิ๊กอยู่ตรงไหนเราจะมาตามติดชีวิตเราก็จะถ่ายเสื้อพี่บิ๊กกับถ่ายเสื้อผมเนี่ยเสื้อผมอย่างนี้นะครับโอ้ต้องติดบัตรด้วยนะ เวลาทำงานต้องติดบัตรด้วย <laughs> เดี๋ยวเดินไปหาพี่บิ๊กก่อน <laughs> กำลังเดินหาพี่บิ๊กก่อนนะครับว่าพี่บิ๊กอยู่จุดไหนนะครับ มีใครเห็นพี่บิ๊กไหม มีใครเห็นพี่บิ๊กไหม เนี่ยครับผมนะพี่บิ๊กอยู่นี่นะครับ เห็นไหมเสื้อเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ เสื้อ ดูเสื้อเหมือนกัน
สุดยอดเลยน่ารักมากเลยวะ <laughs> อ้าวแล้วใครหลบ
หลบทำไม
ทำไม หลบทำไมเนี่ยเอ๊ะคนเราอายทำไมดูเสื้อดูเสื้อดูเสื้อเดี๋ยว
ดูเสื้อดูเสื้อดูเสื้อ เหมือนกันเลย
วันนี้นะครับจะตรุษจีนละนะครับเดี๋ยวดูโคมไฟตรุษจีนนิดนึงนะ ทำไงจะดูมองเห็นเนี่ยโคมไฟตรุษจีนนะ
น้องกำลังเติมครับผม
กำลังเติมอยู่ใช่ไหม ดูฝั่งนี้ก่อนโอ้แต่แสงออกมาไม่ค่อยนั่นเลยเนาะพี่บิ๊กเนาะตรงไฟตรุษจีนข้างบนอ่ะ อันนี้พี่น้อยนะจ๊ะ <laughs> น้อยเสื้อไปไหนนี่เสื้อ ดูโคมไฟตรุษจีนนิดนึงนะครับ เนี่ยมีแต่สาวๆวิ่งหนีเห็นไหมเนี่ย แสง นะ แสงแบบตรุษจีนไม่ได้เพราะว่ามัน แสงจะจ้านิดหนึ่งเนาะมันไม่ค่อยได้เลยคุณผู้ชมนะครับไม่ค่อยได้แสงตรุษจีนเดี๋ยวดูกล้องหน้านิดหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง อ๋อได้แล้วกล้องหน้ากล้องหน้ากล้องหน้าได้คุณผู้ชมกล้องหน้าได้ ได้อยู่ได้อยู่โคมไฟตรุษจีนนะครับ เทศกาลตรุษจีนถึงแล้ว เราไม่ใช่คนจีน แต่เราก็เปิดไลฟ์แบบคนจีนโอ้เหมือนนะพี่บิ๊กเหมือนมากเลยนะนี่ ตรุษจีนมาถึงแล้วนะครับ มา เมื่อกี้ถ่ายกับพี่บิ๊กละแล้วก็มาดูเรื่องสปอร์ตกันต่อนะคุณผู้ชม นี่สปอร์ตสปอร์ตและสปอร์ต ก็ ยังเหลือเยอะนะ ยังเหลือเยอะยังไม่ได้อ่านอีกเยอะเลย ไหนล่ะโอ้นี่ไง เหลือ1 2เหลือของพลาซ่า นางรอง แล้วก็เซ็นเตอร์รถแห่เซ็นเตอร์เปิดในร้าน สระบุรีก็ สระบุรีเสร็จแล้วเหลือแต่ ลงเสียงเพลงนะครับลงเสียงเพลงยังไม่ได้ลงเลยสระบุรีนะครับเดี๋ยวเสร็จนี้จะลงสระบุรีต่อนะครับโอเคนะจะเจอกันในช่วงต่อไปพอหอมปากหอมคอนะคุณผู้ชมว่าวันนี้เราอยู่จุดนี้บริเวณนี้แล้วก็ไปผ่อนคลายด้านนอกกับพี่บิ๊กมาสักครู่หนึ่งนะครับโอเคนะติดตามช่วงต่อไปของ สีสันชีวิตเราลิขิตเองตอน ตามติดชีวิตเรานะครับขอบคุณครับ